เอ๊ะจะทำยังไงดีนะ อยากไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะ แต่ไม่อยากเรียนแค่ภาษาญี่ปุ่นนะ
งั้นต้องไปที่นี่เลยค่ะ เพราะว่านอกจากคลาสเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วเขาก็ยังมีคลาสอย่างอื่นให้อีกเพียบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอิจิบังริวกักคุ
สวัสดีค่ะ อิจิบัง
เอ๊ะโรงเรียนที่พี่เกดว่าเมื่อกี้คือโรงเรียนอะไรเหรอคะ
ก็ขอแนะนำโรงเรียนนี้เลยค่ะ โรงเรียน Kyoto Minsai Japanese Language School ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าอยู่ที่จังหวัดเกียวโตนั่นเองค่ะ
อืม เกียวโต
ซึ่งอยู่ตรงสถานีนิชิเคียวโกคุ ถ้าใครที่ชอบแบบความเป็นเมืองเก่า หรือว่ามีประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นะคะ
อืม
วัฒนธรรมต่างๆนะคะ ที่นี่เหมาะมากๆเลยค่ะทุกคน
ใช่แล้วที่นี่นะเขาก็แบบมีหลักสูตรภาษาญี่ปุ่นรองรับมากมายเลยนะไม่ว่าจะแบบเพื่อการศึกษาต่อในระดับมหาลัยหรือว่าเพื่อไปทำงานก็เหมือนกันนะมีเยอะมาก
นอกจากนี้นะคะยังมีคลาสเรียนพิเศษอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการวาดภาพนะคะ การวาดลวดลายแบบญี่ปุ่นค่ะแอนิเมชันการชงชา การวาดรูปค่ะ คาราเต้หรือว่าอิเคบานะก็มีอีกมากมายเลยค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีภาษาญี่ปุ่นเชิงธุรกิจด้วยการเขียนอีเมลเชิงธุรกิจ
หรือใครที่ต้องการเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ทางโรงเรียนก็มีคลาสเสริม support เช่นกันนะคะ เช่น เป็นคลาสเตรียมภาษาสำหรับการสอบภาษาอังกฤษค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบการติวเพื่อสนทนาในชีวิตประจำวัน หรือว่าการสอบTOEIC
อืม
ก็ตามค่ะ แต่อีกตัวหนึ่งค่ะสำคัญมากเลยสำหรับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ ก็คือการสอบ EJU ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นวิชาหลักๆเนาะคณิตวิทย์ หรือว่าสังคมต่างๆ
โอ
นั่นเองค่ะ
้
ก็มีทั้งคลาสแบบส่วนตัวด้วยนะคะเนาะจะเป็นเรียนที่โรงเรียนหรือเป็นออนไลน์ก็สามารถเรียนได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเขายังมีแนะนำงานพิเศษให้นักเรียนด้วยนะแบบตามระดับภาษาของน้องๆเลยนะแล้วนอกจากนี้เขาก็ยังมีทุนการศึกษา support นักเรียนด้วยสำหรับคนที่แบบเรียนดี
ที่นี่นะคะมีนักเรียนไทยเพียง 5% เท่านั้นค่ะ ซึ่งแปลว่าเราจะได้เรียนภาษากับครูญี่ปุ่นอย่างเต็มที่แน่นอน
โรงเรียนก็ยังมีหอพักให้ด้วยหอพักในเครือของเขาเลยนะราคาถูกมากเลยเดือนหนึ่งประมาณแบบ30,000ถึง80,000เยนนะก็ถือว่าไม่แพงเลยแล้วก็อยู่ในแบบสภาพแวดล้อมแบบใกล้ๆโรงเรียนอย่างนี้ผู้ปกครองก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงเลย
ก็ค่าเทอมที่นี่นะคะก็จะอยู่ที่ 860,100 เยนต่อปีค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งชำระได้ 2 ครั้งนั่นเองค่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้นะคะเริ่มอยากไปเรียนที่โรงเรียนนี้ละเราจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเนี่ยถึงจะไปได้
คุณสมบัตินะคะหลักๆแล้วนะคะจะมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันนั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 เราจะต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะเนาะส่วนข้อที่ 2 ค่ะ เราจะต้องมีวุฒิม.6 หรือว่าเทียบเท่าม.6 ขึ้นไปค่ะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ เราจะต้องมีภาษา อย่างน้อยเนี่ย N5
อืม
นะคะเนาะหรือถ้าใครที่ยังไม่มีผลสอบ N5 นะคะเนาะก็สามารถใช้ใบรับรองการเรียนภาษาญี่ปุ่น 150 ชั่วโมงได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้สามารถลงเรียนกับอิจิบังได้นะคะ เพราะว่าทางเรามีคลาสเรียนสำหรับเตรียมพื้นฐานไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เราจะต้องไม่เคยมีประวัติการหนีวีซ่าที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเนาะหรือว่าการอยู่ overstay ต่างๆ นั่นเองค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ
อืม
4 ข้อ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาทางอิจิบังได้นะคะ เพราะว่าเรามีคอร์สภาษาญี่ปุ่นมากมายคอย support น้องๆอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สที่บอกเมื่อกี้เนาะแบบมี 150 ชั่วโมง ปูพื้นฐานตั้งแต่ 0 ถึง N5 เลย นอกจากนี้เรายังเรียนเป็นกลุ่มเล็กนะ แค่ 4-6 คนเท่านั้น ทั่วถึงมากๆ ครูจะถามทุกข้อนะคะ ตอบนะคะนักเรียนสอนทั้งสดแล้วก็ออนไลน์ได้หมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย หรือต่างประเทศก็ได้นะ สามารถเรียนได้เหมือนกันค่ะ
คลาสของเรานะคะอย่างที่บอกคือ support ทั่วประเทศเลยค่ะ อยู่ต่างประเทศก็เรียนได้
อืม
ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ของอิจิบังนะคะ ก็เรียนออนไลน์กันค่อนข้างเยอะเนาะที่เป็นศิษย์ครูเกณฑ์อยู่ต่างประเทศก็มีเหมือนกัน
อืม ใช่ อยู่คนละมุมโลกเลยนะ
คุณภาพอัดแน่นครับเต็มที่แน่นอนค่ะ
อืม
ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า IG ของอิจิบัง ตอนนี้มีช่องใหม่ด้วยค่ะ TikTok
อืมโอ้ย
มี TikTok ของอิจิบังด้วยนะคะเนาะสามารถติดตามกันได้แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะทางเราก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย